มาหรือยังครับ โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับผมน้องฟอร์ดนะครับ เอ เค Car นะครับรถสวยรถมือสองรถคุณภาพดีต้องที่นี่เลยนะครับ เอ เค Car สาขาบ่อหินนะครับสำนักงานใหญ่นะครับผมอ่า วันนี้นะครับผมมากับเจ้า Subaru นะครับผมบอกเลยขวัญใจ ต้องอย่างนี้เลยนะครับ Subaru XV นะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซินนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ โฟร์ wheel นะครับผมบอกเลยหน้าฝนแล้วด้วยนะครับ ไม่ต้องถามถึงว่าเกาะไหมบอกเลยโคตรโคตรเกาะถนนสุดๆนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องปรับโหมดอะไรเลยนะครับอ่ารับประกัน การขับขี่รับรองมันแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นเครื่องบ็อกเซอร์นะครับผมมียี่ห้อเดียวก็คือ Subaru ที่ทำเครื่องบ็อกเซอร์ออกมานะครับผมใครดูไลฟ์สดนี้นะครับผมแล้วผมแถมประกันชั้นหนึ่งให้ไปเลยนะครับผมอ่าวันนี้เรามาสามคันเลยนะครับผมสีส้มนะครับแล้วก็สีขาวนะครับปีตั้งแต่ปีสิบสี่ปีสิบเก้าปีสิบเจ็ดมีให้เลือกครบเลยนะครับผมชอบคันไหน ทักเข้ามาได้เลยนะครับหรือใครที่อยู่เชียงใหม่นะครับแวบเข้ามาได้นะครับเข้ามาดูที่ร้านดูตัวจริงได้เลยนะครับรับรองสวยแน่นอนขับสนุกแน่นอนนะครับอ่ากับโปรโมชั่นนะครับออกรถเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นแถมประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับพร้อม แพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้สองปีหรือ สองหมื่น โลนั่นเองนะครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่ารายการนะครับผมอ่าสบายใจได้นะครับใครที่ดูไลฟ์สดนี้มาเรามาดูกันกับเจ้าคันแรกเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัว XV นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับอ่าปี สองพันสิบสี่ นะครับผม ค่าตัวน้องนะครับอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมจัดเต็มออกรถเพียงแค่ยี่สิบบาทผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เอ้ย แปดพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม แปดพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับใครดูไลฟ์สดนี้ก็ตามที่เราคุยกันเลยนะครับแถมประกันชั้นหนึ่งแถมรับประกันซ่อมศูนย์ให้สองปีหรือ สองหมื่น โลนะครับอันนี้เราซื้อให้ต่างหากเลยนะครับสบายใจได้นะครับอ่ามา เรามาดูกันดูล้อนะครับผม ล้อเดิมของเขานะครับก็จะเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับผมรัดด้วยยางนะครับสองสองห้า ห้าห้านะครับ อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมล้อก็จะเป็นล้ออัลลอยแม็กสวยๆลายนี้เลยนะบวกกับสีด้วยตัดกันมากนะครับนะเรามาดูด้านใน นี่ด้านในนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผมบอกเลยคุมโทนกันเลยนะครับ นี่มี paddle shift อะไรให้บอกเลยสายซิ่งไม่ควรพลาดนะครับผมกับ Subaru นะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ ดูเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับสวยๆเลยนะครับเดิมๆแห้งๆเลยนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะ นี่ สบายใจได้นะครับออกรถจากทาง เอ เค คาร์ ไปนะครับเราการันตีนะครับไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำนะครับการันตีเลขไมล์แท้นะครับระบุในคู่สัญญาเลยนะครับแล้วก็มี สมุดรับประกันทุกอย่างชัดเจนนะครับผมอ่าดู แถวสองนะครับผู้โดยสารหลังนั่งสบายกว้างๆเลยนะครับผมเพราะว่า สมรรถนะเขาบอกเลยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับขับสนุกแน่นอนนะครับ มี จอที่ติดเพิ่มนะครับ แถวสองนะครับที่ติดเพิ่มมานะครับนี่ ใครมี ตัวเล็กนะครับผมลูกๆหลานๆนะครับดูการ์ตงการ์ตูนอะไรได้เลยนะครับ แบบเป็นแบบแนวครอบครัว เป็นแบบแนวครอบครัวนะครับนี่อันนี้เขาก็จะบอกชัดเจนนะครับผม all wheel drive ก็คือ four wheel ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ นี่อันนี้ได้รถเชียงใหม่เลยนะครับ มา มาดูด้านหลังกันหน่อย ดู ที่ใส่สัมภาระด้านหลังนะครับกว้างนะครับผมกว้าง อยากดูรถ รุ่นไหนนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับแล้วผมพารีวิวไปดูเลยนะครับ ดู เส้นสายฝาท้ายเดิมเลยนะครับผมดูหลุมยางอะไหล่เดิมเลยนะ อืมของเราทุกอย่างชัดเจนนะครับผม นี่ดู สวยๆนะครับหัวนุงหัวน็อตนะครับไม่มีขยับเลยนะ อ่าไม่มีรอยแต้มทรงแต้มสีใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเส้นสายฝาท้ายเดิมเลยดู เส้นสายฝาท้ายเดิมเลยนะครับหรือก่อนตัดสินใจนะครับนัดเจอกันที่ศูนย์ได้นะครับผมเอารถตรวจเช็คที่ศูนย์ของ Subaru เลยนะครับ สบายใจได้นะครับออกรถกับทาง เอ เค คาร์ ไปนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ นี่ มา เรามาดูฝั่งคนขับกันหน่อยดีกว่านะครับ นี่เป็นไง สวยมากนะครับเพจได้ชงเพจได้ชิปแบบสปอร์ตเลยระบบ cruise control มีให้พวงมาลัย multifunction นะ อ่า ดูสตาร์ทปึ้งเดียวติดนะครับผมบอกเลย ใครที่เป็นแบบชอบสมรรถนะนะครับผมในการขับขี่ รับรองไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่านี่มี paddle shift อะไรมาให้ครบแล้วนะ นี่ โอ้โห ดู สวยๆนะครับ คอนโซลคอนโซลนะ อ่าแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม อ่าดู ใครที่ดูไลฟ์สดนี้นะครับ ออกรถเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม จัดเต็มนะครับผม ประกันชั้นหนึ่งผมแถมให้ แถมแพ็กเกจซ่อมศูนย์ให้ของ Subaru ให้ สอง ปีหรือ สองหมื่น โลเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ มา เรามาดูห้องเครื่องกันหน่อย เอฟ ซี ค่ะ เซลน้องฟอร์ด โอ้ยขอบคุณมากครับ พี่เหมยนะครับผม อ่า แน่นอนจริงๆคนนี้ คุณพี่อาร์มไม่มาแล้ว พี่อาร์ม พี่อาร์มวรัญยูไม่มาแล้วครับ <laughs> แต่กล้องยิ้มแล้วนะครับ นี่นะครับ ห้องเครื่องเขานะครับผมบอกเลย สวยๆเลยนะ เพราะว่าเครื่องเขาเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เป็นเครื่องบ็อกเซอร์ อ่า เป็นเครื่องบ็อกเซอร์นะครับผม เสียงเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะ ของ Subaru จะไม่เหมือน เสียงรถเหมือนยี่ห้อทั่วไปนะครับผม เป็นยี่ห้อเดียวด้วยนะครับ ที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง มีเครื่องของตัวเองนะครับ อ่า ดู คันนี้นะครับ เดิมโรงงานนะครับ เขาเคลมไว้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า รับรองโดดวับวับเลย โดดวับวับแน่นอนนะครับ ทั้งๆที่เป็นรถแบบ แนวครอบครัว นะครับผม เป็นรถแบบแนวครอบครัว แต่ว่าให้พละกำลังที่มหาศาลนะครับ บวกกับขับเคลื่อน สี่ล้อนะ ไม่ต้องห่วงเลยหน้าฟงหน้าฝนนะครับผม สบายใจได้ รับรองความปลอดภัยนี่สุดยอดแน่นอน มา เราไปดูอีกคันหนึ่งดีกว่า นะครับ เออคันนี้เก็บไว้เป็นไฮไลท์นะครับ เก็บไว้เป็นไฮไลท์ดีกว่า นะ เรามาดูคันสีขาวกันดีกว่านะ ปี สองพันสิบเจ็ด Subaru XV สองจุดศูนย์ ตัว โฟร์ wheel เหมือนกันนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกัน ปี สองพันสิบเจ็ด อันเนี้ยเพิ่งเปลี่ยนราคาเลยจาก สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน นะ เปลี่ยนราคาเลยนะครับ ลดให้ไปเลยอีก สามหมื่น เหลือ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น โปรโมชั่นก็ยังเหมือนเดิม ออกรถเพียงแค่ ยี่สิบ บาท อ่า ออกรถเพียงแค่ ยี่สิบ บาท แถมประกันชั้นหนึ่ง แถมแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ของ Subaru ให้อีก สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโล อ่า ค่างวดอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าบาทเท่านั้น เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าบาทเท่านั้น ลูกค้าถือแบงค์ยี่สิบเข้ามาได้เลย อ่า ลูกค้าถือแบงค์ยี่สิบเข้ามาได้เลย แล้วผมรับจบให้นะครับ มา เรามาดูนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นตัวสีขาว นี่ ไฟนงไฟหน้าเขานะครับ เขาจะมีไฟ daytime นะมาพร้อมไฟตัดหมอกในตัว นะครับ แล้วก็ล้อ ล้อ อ่า ล้อก็จะเป็นลาย ลายเดียวกันเลย ลายกับคันเมื่อกี้เลยนะครับผม ลายเดียวกันเลยนะ อันนี้นะครับ เป็นล้อขอบสิบเจ็ดเหมือนเดิม อ่า ไซส์ยงไซส์ยางก็สอง สอง ห้า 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 อาร์ สิบเจ็ด นะครับผม ดู ดูซุ้มลงซุ้มล้อนะครับ ดูสวยๆเลยนะ อ่า นี่ อ่า ตากล้องว่าสวยไหม
สวยครับ
สักคันไหม
มาครับ
จัดสักคันเลยอ่ะบอกเลย
จัดเลย
รับรองขับสนุกแน่นอน มา เรามาดูด้านในกันดีกว่า นี่ ด้านในนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกัน เป็นโทนดำนะครับ เดินด้วยด้าย ด้ายส้มนะครับ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ด้ายส้ม นะ สีแบบก็จะตัดกันเลยนะครับ นี่สวยๆนะครับ ภายนงภายในนะ ดูบงดูเบาะนะครับผม ยังแน่น ฟองฟองน้ำยังแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ นี่ สวยมากๆ แล้วเป็นรถที่น่าใช้มากๆ นะ ไม่ต้องถามถึงสมรรถนะบอกเลย สุดจริงนะครับ สุดจริงนะครับผม ดู อ่า เบาะแถวสองก็กว้างด้วยนะครับ เบาะแถวสองก็กว้างด้วยนั่งสบายนะครับผม ดู เดิมๆแห้งๆนะครับผม อ่า หวัดดีครับเซลน้องฟอร์ดหวัดดีครับพี่อาร์มวรันยูมาจนได้ไหมบอกแล้วพักปุ๊บมาเลยเห็นไหม <laughs> โอเค มาเรามาดูด้านหลังกัน นี่อันนี้ก็เป็นรถเชียงใหม่เหมือนกันนะครับ รถเชียงใหม่เดิมเลยนะครับ ดู โฟร์ wheel Subaru นะครับผม สองจุดศูนย์ ไอ พี มันจะมี อ่า มันจะมีสองรุ่นนะครับผม สองจุดศูนย์ ไอ กับ สองจุดศูนย์ ไอ พี ถ้า สองจุดศูนย์ ไอ พี คือตัวท็อป ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงผมเปิดท้ายให้ดู ผมเปิดท้ายให้ดู นะครับ นี่ เปิดไม่ออก ใส่มันล็อก อ่า ไม่ออกด้วย เอา อ้าว <laughs> เปิดไม่ออก นะครับ เดี๋ยวนะ อ่าเปิดออกแล้วนะครับผมมันนี่มันล็อกไว้อยู่นี่มันจะมีปุ่มตรงนี้เห็นไหม อ่าเอาไว้ล็อกนะครับด้านท้ายนะครับล็อก อีกทีหนึ่งจากล็อกประตูแล้วนะครับเผื่อเราลงลงลงรถ อะไรอย่างนี้นะครับ การขโมยนั่นเองง่ายๆเข้าใจง่ายๆการขโมยนั่นเอง แล้วก็นะครับผมผมลืมบอกไปนะครับของเรานะครับดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ระบุในคู่สัญญาและได้จริงด้วยนะครับผมขอให้ลูกค้าดาวตามเกณฑ์และ เข้าเงื่อนไขนะครับผมจัดไปเลยนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า นี่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะ บอกเลยคุ้มมากๆนะครับนี่ดูภายในสวยกิ๊บนะ หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ทุกอย่างเดิมเลยนะครับ เส้นสายเดิมนะครับ อ่าสบายใจได้นะครับของเราระบุในคู่สัญญาเลยนะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อรับประกันโครงสร้างเดิมรับประกันไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบุในคู่สัญญาเลยนะครับสบายใจได้เลยนะครับ มา เรามาดูฝั่งคนขับ กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เป็นแบบกุญแจหมุนอันนี้มันเป็นปีสิบเจ็ดแล้วเนาะเป็น minor change แล้วนะครับแต่มันจะมีปีสิบเก้า minor change ยิ่งกว่านี้นะครับจะเป็นแบบ push start นะครับเหยียบเบรกกด start นะ ด้านในนะครับสวยเลย ดูเครื่องทรงเครื่องเสียงพอเสียงหน่อยเดี๋ยว อืมแล้วมันเบางั้นนะ อ๋อโอเค อ่า ดูภายในนะครับเพดงเพดานสวยนะครับ อืมดู หัวกงหัวเกียร์นะครับยังสวยอยู่เลยนะ หัวกงหัวเกียร์ยังสวยอยู่นะครับ ดูพวงมาลงพวงมาลัยนะครับสวยกริบเลย นี่ ระบบ cruise control อะไรมีให้ครบนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือการขับขี่มีให้ครบเลย นะ อ่า ดู มี มาตรวัดนะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับผม ดูอย่างกับรถแข่งนะพี่ อย่างกับรถแข่งนะครับ <laughs> แล้วก็บวกกับเครื่องเขาอีกเป็นเครื่องบ็อกเซอร์เอกลักษณ์ของ Subaru เลยนะครับ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนช่วงล่างก็ขับเคลื่อนสี่ล้ออีก โอ้โห จะคุ้มไปไหนครับเนี่ย มา เรามาดูห้องเครื่องกันสักสักหน่อยดีกว่านะครับ นี่ ดู สวยกิ๊บนะครับสวยกิ๊บกิ๊บนะครับผมแผ่นกรองความร้อนเดิมเลยนะ ดู หัวนงหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลย ไม่มีรถเออไม่มีรอยแต้มสีนะครับหัวน็อตไม่เคยถอดเคยขันเลยนะ สวยจริงๆอืม ดู คลิปลงคลิปล็อกนะครับอยู่ครบทุกตัว นะครับไม่มีรอยงัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะ อ่า แต่เครื่องเขาเท่จริงๆเครื่องเขาเท่จริงๆเพราะว่าเครื่องเขาเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นสูบนอน เครื่องเขาเป็นสูบนอนนะ อ่าดู เพราะรถปกติมันจะเป็นสูบตั้งนะครับอันเนี้ยเป็นยี่ห้อเดียวที่ได้สูบนอนมานะครับ อ่า บอกเลย ใครแบบชอบสมรรถนะรับรองไม่ควรพลาด นะครับแนวครอบครัวด้วย รับรองเกาะเป็นตุ๊กแกเลยนะครับผมโคตรเกาะเลย <laughs> นะครับ อ่าโอเคนะครับ คันนี้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเป็น Subaru สองจุดศูนย์ XV นะครับตัวท็อปปี สองพันสิบเจ็ด ราคาผมเปิดเล้าๆเลย สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่างวดผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท จัดเต็มแถมประกันชั้นหนึ่งแถมแพ็กเกจซ่อมศูนย์ของ Subaru ให้สองปี สองหมื่น โล อ่าฟรีค่าจัดค่าโอนค่าทำสัญญาบริการส่งรถฟรีถึงบ้านทั่วประเทศนะครับบริการเซ็นสัญญาถึงบ้านทั่วประเทศเหมือนกันฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมอ่าทุกอย่างที่ผมพูดไปได้จริงบอกเลยนะไม่มีเก็บเพิ่มสักบาท ขอแค่ เอาแบงค์ยี่สิบมาแลกนะครับเอาแบงค์ยี่สิบมาแลกให้ผม รับรองจบเลยนะครับมาเรามาดูไฮไลท์กันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Subaru สองจุดศูนย์ XV เหมือนกันแต่ว่าเขาเป็น Minor Change แบบจัดๆเลยอะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์เพียงแค่ หกหมื่นแปดพัน โล ไมล์เพียงแค่ หกหมื่นแปดพัน โล ปี สิบเก้า ได้ Minor Change ของจริงเลยอันนี้ ไฟหน้าดูเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี กระจังหน้าใหม่ แล้วนะครับดูกันชนหน้าใหม่แล้วนะครับผม อ่า ราคาป้ายแดง ล้านถ้าผมจำไม่ผิดประมาณล้านเอ็ดล้านสองนี่แหละอ่าตอนนี้เหลือ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท อ่าออกรถเพียงแค่ยี่สิบบาทนะครับค่างวดนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แถมประกันชั้นหนึ่งนะครับผมแถมประกันชั้นหนึ่งแถมแพ็กเกจซ่อมศูนย์ให้สองปีนะ ดู สวยๆเลยนะครับแล้วก็ Subaru นะครับเขามากับดิสเบรกนะครับทั้งสี่ล้อนะครับสามคันเลยเหมือนกันหมดเลยนะครับ อ่ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะความปลอดภัยรับรอง รับประกันเลยนะโคตรปลอดภัย สมรรถนะโคตรดี นี่ดูดูบงดูเบาะอ่าถ้าเบาะตัวใหม่นะครับก็จะเป็นแบบใหม่แล้วอ่าดูแผงประตูก็จะเป็นแบบคาร์บอนโอ้โหดู แบบดูเรียบๆหรูๆแต่ดูแบบ ซิ่งอะสปอร์ตอะ อือหือ ดูสวยมากๆนะครับดูเบาะเขา แบบสวยแบบดูสปอร์ตเลยนะ เดินได้ดูได้สีส้มนะครับ ได้สีส้มนะ อ่าเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเบรกมือเมื่อกี้เป็นเบรกมือ คันสองคันเมื่อกี้เป็นเบรกมือเบรกมือแบบดึงอันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่ดู ลุยได้ไปได้ทุกที่ทางขรุขระนะครับทางเรียบรับรองเอาอยู่แน่นอน อ่า โอเค นี่ดูนะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูภายใน สวยสะอาด นะครับผม เอ เค คา การันตีเลยนะครับผมสวยสะอาดแน่นอนนะครับผมมาดูรถที่นี่ นะหรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมไม่สะดวกเข้ามาดูนะ <coughs> ไม่สะดวกเข้ามาดูนะครับเรามีที่ปรึกษาการขายมืออาชีพนะครับคอยรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับจะถ่ายแบบละเอียดยิบเลยนะครับผมละเอียดยิบเลยนะครับให้ลูกค้านะ ดูด้านท้าย สวยจริงๆดูโลโก้เขาดิ สวยเนาะสวยไหม สวยเนาะ อ่า ด้านท้ายก็จะเหมือนกัน นะครับด้านท้ายก็จะเหมือนกัน ดูหัวนงหัวน็อตต่างๆดูนู่น อ่าหัวนงหัวน็อตเดิมเลยนะครับ เส้นสายเดิมเลยนะ อ่า ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะครับผม ใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับผมลองเข้ามาหรือ ให้ เอ เค คาร์ เป็นส่วนหนึ่งในทางเลือกนะครับผมอ่า บอกเลยมีทุกแบบทุก segment เขาเรียกว่าอะไรนะ รถทุกไซส์ อ่าทุกไซส์นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Eco Car เอส ยู วี พี พี วี รถตู้ เบนซ์ บี เอ็ม อะไรอย่างนี้มีให้เลือกครบครันเลยนะครับกระบงกระบะอะไรอย่างเงี้ยมาเถอะ มีให้เลือกจบแน่นอนนะครับเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาขอให้บอกนะครับเรา เอ เค คาร์ จัดให้นะครับ มา มามาดูด้านใน นี่ มา ดิอันนี้เบาะก็จะเป็นเบาะคนขับไฟฟ้านะ ดู ดูหน้าปัด นี่ถ้าเป็น minor change แล้วดูพวงมาลัยดิ ออกแบบมาใหม่นะดู แบบแนวแบบสปอร์ต แนวแบบสปอร์ตแล้วก็หน้าจอตรงกลางก็เปลี่ยนแบบใหม่แล้วเพิ่มลูกเล่นอะไรเข้ามาเพิ่มข้อมูลเข้ามานะครับ อ่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอะไรอย่างนี้กี่อีกวิ่งได้กี่ประมาณกี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าวิ่งได้กี่ประมาณกี่กิโลนะ กล้องทงกล้องถอยอะไรไม่ให้ครบเลยนะครับ อ่า สวยนะได้เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ ได้เบรกมือไฟฟ้าด้วยแล้วก็วันรับรถนะครับ กุญแจสองดอกครบนะสบายใจได้นะครับออกรถจากทาง เอ เค คาร์ ไปนี่ มา เราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ อืม โอ้ยกิฟเลยอะสวยแบบสวยสะอาด นี่เป็นไง แล้วกล้องว่าสะอาดไหม สุดยอดนะ นี่นะครับแผ่นพงแผ่นเพจเดิมเลยนะ เพราะผมให้ลืมลืมบอกไปถ้าเป็น Subaru นะพี่แผ่นเพจมันจะอยู่ด้านข้างในห้องเครื่องฝั่งขวานะครับ อ่าฝั่งขวา อ่าหัวนงหัวน็อตเดิมเลยนะครับแผ่นกรองความร้อนเดิมเลยนะครับ แผ่นกรองความร้อนเดิมเลย นี่ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับสี่สูบอ่า เอ็น เอ หรือว่าเครื่อง เอ็น เอ นะครับ No Turbo นะครับผมแต่บอกเลยแรงม้ามหาศาล นะครับขับสนุกแน่นอน ขุมพลัง กับเครื่องบ็อกเซอร์นะครับของ Subaru นะครับ นี่ สวยนะสวยเลย สวยเลยนะครับ นี่ อ่าคลิปลงคลิปล็อกเดิมเลยนะครับแล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับก่อนส่งมอบนะครับก่อนส่งมอบนะครับผมนำรถเข้าศูนย์บริการของ Subaru เลยนะครับ เช็คความพร้อมทุกอย่างนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระยะนะครับให้หมอเฉพาะทางนะครับเขาดูแลโดยตรงเลยนะครับสบายใจได้นะอ่าใครออกรถกับทาง เอ เค คาร์ ไปไม่ต้องห่วงนะครับผมเราเอารถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้านะมีบิลใบเสร็จทุกอย่างให้ดูเพราะว่าที่ปรึกษาการขายนะครับจะคอยรายงานความคืบหน้าของรถว่าตอนนี้รถทำอะไรอะไรยังไงอยู่พร้อมไหมอะไรยังไงไหมนะครับสบายใจได้นะอ่า ก็คือ ออกออกออกรถกับทาง เอ เค คาร์ ไปนะครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับ แต่อย่าลืมจ่ายค่างวดด้วยนะ <laughs> อย่าลืมจ่ายค่างวดด้วยนะ ถ้าไม่จ่ายนี่ยุ่งนะ อ่า โอเคนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมกับเจ้า Subaru สองจุดศูนย์ XV ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจนะครับผม เป็นแนวแบบครอบครัว แต่ว่าระบบความปลอดภัยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับอ่า เพราะว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมเครื่อง สองจุดศูนย์ แรงม้าก็มหาศาลนะครับผมอ่าเป็นรถแนวครอบครัวนะครับ อ่าหรือจะเป็น Toyota Veloz นี่ ตัวนี้ได้ชุดแต่งของ Foresta นะครับผมรอบคันเลยนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ตัวนี้ผมมี สีขาวกับสีดำ นะครับ ปียี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ มีเข้ามาให้เลือกแล้วนะครับ บอกเลยใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่า เป็นตัวท็อป เป็นตัวพรีเมียมเลยนะครับ กล้องรอบคันมี wireless charge อะไรให้ครบครบคันเลยนะ อ่า ครับผม สำหรับใครนะครับที่ กำลังมองหารถอยู่นะครับผมอยากได้รถนะครับ ทักเข้ามาหรือเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านเรานะครับ เปิดอยู่เปิดแปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับผมสบายใจได้นะครับ วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดวันอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้ อ่าหรือถ้าใครที่ไม่มีเวลาเข้ามานะพักทงพักเที่ยงไม่มีเวลาเข้ามา เราบริการนำรถไปให้ดูถึงที่นะครับ ในตัวเมืองเชียงใหม่นะ อ่าพร้อมเจ้าหน้าที่นะครับ พร้อมเจ้าหน้าที่บริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงมือทั่วประเทศเลยนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าทำสัญญา ทุกอย่างฟรีหมดเลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ผมน้องฟอร์ดเอ เค คาร์นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ คิดถึงรถสวย รถคุณภาพดีต้องที่นี่เลยนะครับ เอ เค คาร์ สาขาบ่อหิน โอเคครับสวัสดีครับ